มีคนมาแจ้งความนะครับจากจากสภเมืองปทุมนะครับ ว่าคุณเนี่ยได้มีการเอาบัญชีไปกระทำผิดกฎหมายนะครับ
อืม ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
เอ่อตอนตอนตอนนี้ตอนนี้สะดวกเปิดเปิดเอ่อเปิดวิดีโอคอลไหมครับ
ไม่สะดวกค่ะ มิจฉาชีพ call center หลอกคนเสียหายเป็นร้อยล้านด้วยวิธีทางการตลาดแบบนี้ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง เลือกกลุ่มเป้าหมายแบบแม่นยำ เขาไม่ได้สุ่มโทรนะคะ แต่เขารู้จักเหยื่อผ่านฐานข้อมูลที่รั่วไหลบนโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ อย่างเช่นรู้ว่าใครเป็นผู้สูงอายุและน่าจะอยู่บ้านคนเดียว แถมใช้เทคโนโลยีไม่ค่อยเป็น เพราะแก๊งนี้จะรู้ว่าคนแก่มักจะมีเงินเก็บอยู่กับตัวเป็นจำนวนมาก และหลอกได้ง่ายมากถ้าหากว่าขู่ถูกจุด เหมือนกับการตลาดที่รู้ pain point หรือรู้กำลังซื้อของลูกค้า และใช้วิธีการกระตุ้นด้วยรูปแบบต่างๆ ให้ลูกค้าเนี่ยซื้อในที่สุด ข้อที่สองนะคะ สร้างความน่าเชื่อถือแบบหลอกๆค่ะ คนร้ายเนี่ยมักจะบอกว่าตัวเองเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ต่างๆ แถมยังพร้อมเปิดกล้องเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจจริงๆ เพื่อให้เหยื่อเชื่อทันทีว่าเขาเนี่ยมีอำนาจ เหมือนกับหลักการตลาดที่ต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ผ่านชุดยูนิฟอร์มนั่นเองค่ะ ข้อที่ สาม ใช้ FOMO ปิดการขายให้เร็วที่สุด เสียงดุๆพูดเร็วๆ มักจะมาพร้อมกับระยะเวลาที่จำกัด บอกให้คุณมาหาภายใน สอง ชั่วโมงที่เชียงใหม่ ทั้งๆที่ตัวคุณอยู่กรุงเทพ ถ้ามาไม่ทันก็อาจจะถูกดำเนินคดี หรือจะให้เป็นการโอนเงินมาก่อน ก็จะทำให้เหยื่อไม่ทันคิดแล้วก็รีบโอนทันที เทียบกับมุมการตลาดก็จะไม่ต่างกับการโฆษณาว่ารีบโอน รีบซื้อก่อนของจะหมดนั่นเองค่ะ และนี่คือกลยุทธ์ของเขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีใครโทรหาคุณด้วย pattern ประมาณนี้ ก็ตั้งสติแล้วก็ระวังตัวไว้ก่อนเลยค่ะ และถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ออกไปด้วยนะคะ โซอี้ Digital Shortcut พูดเรื่องการตลาดออนไลน์ทางลัดทุก อี พี.